อันเนื่องมาจากคนได้ถามเรื่อง setting กันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ดูแล้วก็อาจจะอธิบายบางอย่าง ซึ่งพวกความไวเมาส์นั้น ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไร ก็ดูตามๆผ่านๆกันไปแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่ได้ปรับ ผมปรับแค่ sensitivity อันนี้ ซึ่งมันอยู่ที่ความถนัดครับ ไม่ต้องมาปรับตามผม movement ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมน่าจะปรับวิ่งเป็นกด toggle หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่รู้ ผมจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็น hold คือกดค้าง เป็น toggle คือกดครั้งเดียว กด shift ครั้งเดียววิ่งเลยนะครับ นั่งเงี้ยกด shift กด C ครั้งเดียว prone นอนกด control ครั้งเดียว ผมถนัดแบบกดครั้งเดียวมากกว่า ผมก็เลยจะปรับเป็น toggle เกือบทั้งหมด ที่เหลือเนี่ย ผมว่าผมไม่ได้ปรับอะไร พวกนี้ใช่ พวกนี้มันปรับได้หมดเลยนะ แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากปรับอะไรเงี้ยพวกอะ ให้มันเป็นอยู่คนละปุ่มอะสลับ scope โฮแบบกั้นหายใจเยกกั้นหายใจ <laughs> เล็งกั้นหายใจเล็ง ไม่มีอะไร อันนี้ก็ผมไม่ได้ปรับนะ อันนี้ก็ปกติ อันนี้ นี่ก็ไม่ได้ปรับ overlay ผมปรับนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ มันจะมี จริง inventory เนี่ย ผมว่าจะปรับเป็นกดครั้งเดียว ว่าแล้วก็ปรับเลยแล้วกัน มันจะได้ชิน คือผมเล่นพวก Apex Legends มา มันกดครั้งเดียวแล้วมันขึ้นเลยใช่ไหม พอมากดค้างมันไม่ค่อยชิน Map มันจะมีคีย์หนึ่งที่ผมต้องเอาออกก็คือ กด Cap Lock อะเนี่ย show map ผมชอบไปภาพผมลบทิ้งแล้วกัน กดไปโดน Cap Lock ผมแนะนำว่าลบทิ้งไปก็ได้นะ เพราะว่าผมว่าคงไม่มีใครกด Control มาเพื่อดู map ปะเขากด M กันทั้งนั้นอะ ping ไอ ping เนี่ย เอาจริงๆนะ ผมว่าอยู่ที่ตัวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยถนัดหรอก Alternate เนี่ย ก็แล้วแต่คนจะปรับนะ แต่พวก keybind อะผมว่า keybind ที่ผมข้ามมาแล้วกันช่างมันเถอะ เพราะว่า keybind มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนอยู่แล้ว ผมข้ามไปเลยแล้วกัน อะไรวะเนี่ย อันนี้ เมนู navigation ช่างมัน เราไป general กันเลย มีคนหลายคนบอกว่าผมวิ่งเร็ว จริง ๆ มันไม่ได้วิ่งเร็วครับ แต่ว่ามันคือภาพนะครับ ถ้าเราปรับภาพต่ำมันจะซูมเข้าไปเห็นไหม60 80 120 100 120 ผมปรับเต็มเลย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนตัวละครเราวิ่งไว แต่จริงๆ เราไม่ได้วิ่งไวขึ้นนะครับ มันแค่เป็นภาพ ผมปรับ 120 เพราะว่ามันเห็นกว้างเห็นไหมดูดิ 60 เห็นแค่เนี่ย นี่ ซูมเข้าไปลึกเลย ในขณะที่เรายืนอยู่จุดเดียวกันนะครับ ยืนอยู่ที่เดิมนะ 60 เห็นแค่นี้ 120 เห็นถึงตึกอพาร์ตเมนต์ซ้ายบนเลยอะ ผมก็เลยปรับ 120 ครับ แล้วก็เล่นให้มันชินเท่านั้นเอง ก็ที่เหลือก็แล้วแต่ อันนี้ผมน่าจะไม่ได้ปรับ อันนี้คือแบบมันมีบอกอะซ้ายกับขวาเนี่ย ซ้ายก็คือปืนเบลอร์ขวาคือปืนชัด อันนี้ผมน่าจะไม่ได้ปรับเลยละความสว่างก็แล้วแต่ ผมปรับขึ้นมาหน่อยให้มันเห็นตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าปรับสว่างเกินไปเวลาเรามองพระอาทิตย์นี่คือแสบตาเลยนะ ในเกมอะ Skip Introduction Movie ก็คือเวลาเริ่มเกมมันจะมีแบบมีฉากเริ่มต้นอะ ก็ skip คือปิด skip ก็คือแปลว่าข้าม enable ก็คือข้ามอะผมก็ปิดปิดไป ที่เหลือผมน่าจะไม่ได้ปรับอะไร ผมเปิด subtitle เปิดไปงั้นนะ minimap ของผม ผมรู้สึกว่าสี่เหลี่ยมมันเห็นกว้างกว่า เห็นปะวงกลมเห็นนิดเดียว สี่เหลี่ยมเห็นกว้างกว่า ในขณะที่ยืนอยู่ที่เดียวกันนะ ผมปรับเป็น square map rotation ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราหันหน้า หันซ้ายหันขวา map จะหมุนตามตัวเรา เนี่ย มันจะให้ตัวเราชี้ขึ้นข้างบนเสมอ แต่ว่าผมไม่ถนัด ผมชอบแบบนี้มากกว่า ผมก็เลยปรับปิด ที่เหลือ telemetry อันนี้คือโชว์ FPS ซ้ายบนนะครับ server latency ก็คือโชว์ ping ข้างบนนี่ครับ ที่เหลือก็อ่านเอา ผมไม่เปิด ผมเอาแค่นี้สองอย่างก็พอแล้ว FPS กับ ping นะครับ กราฟิก ตอนนี้น่าจะเป็นยอดฮิตที่คนสงสัย แล้วก็ถาม Render ยิ่งปรับยิ่งชัด แต่ถ้าเกิน100คอมจะทำงานหนัก อันนี้นะ ไอตัวนี้นะ มันจะทำให้คอมทำงานหนักมากครับ เพราะฉะนั้นคือจริงๆ ผมว่าปรับ100แล้วปรับ resolution เป็น1,900แบบอันเนี้ยตามขนาดจออะผมว่าก็น่าจะเพียงพอละ แต่ถ้ามัน lag FPS มันต่ำสำหรับคอมน้อย คอมสเปคไม่ดีก็ลดมาหน่อยก็ได้ 90 80 นะครับ ภาพมันจะเบลอนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่เบลอขนาดนี้นะ อันนี้แม่ง 50 แล้วมั้งเนี่ย ปรับสัก 80 90 ก็ได้เนี่ย ลองดูนะครับ ว่ามันแบบไหนที่มันโอเคนะ เออ ดูดิ เนี่ย VRAM usage มันจะลดลงแบบเห็นได้ชัดนะครับ จากอันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกมมัน lag ก็ปรับเอาครับ ที่เหลือ โอ้โห ดูมัน ดูดิ มันไม่ขนาดนี้นะครับ ปิดกับเปิดเนี่ย VSync เนี่ยมันไม่ได้ขนาดนี้นะ ดูมันดูภาพตัวอย่างเนี่ยปิดภาพตัดตัดเป็นสองฉากเลย เปิด เฮ้ย ไม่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  อันนี้ก็แล้วแต่คนนะผมชอบปิดมากกว่า Custom Frame Rate นี่ผมเปิดไว้ ผมปรับเต็มเลย 300 คือถ้าอยู่ในเกมอ่ะ ถ้ามันขึ้นได้มันก็จะขึ้นนะครับ แต่มันไม่ขึ้นหรอก 300 ไม่ถึงนะครับ เต็มที่ผมว่า 150 ก็บุญละ ถ้า stream อยู่เนี่ยมันลดแบบ100เดียวอ่ะ ส่วนใหญ่นะเวลาผม stream อ่ะ Out of focus ก็คือเวลาเราพับจอนะครับ ตรงนี้ปกติมันอยู่ที่ 30 ซึ่งใครไม่ stream ไม่ต้องใส่ใจหรอก อันนี้ก็ปรับเท่าไหร่ก็ช่างมัน ถ้าเราปรับน้อยเวลาพับจอมันจะไม่ค่อยกินสเปคเครื่องครับ เมนู custom ก็คือระหว่างอยู่ในช่องเมนู <coughs> ที่เหลือพวกนี้ผมปรับต่ำหมด มีเปิดแค่บางอย่าง Cache Spot ผมเปิด อันนี้จริงๆ ผมไม่ได้ตั้งเองนะ ผมใช้ NVIDIA Experience ตั้งเป็นต่ำนะครับ แล้วเอา performance สูงสุดนะครับ พวกนี้น่าจะไม่ค่อยมีผล ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่กับการแบบ คือมันไม่ได้ช่วยให้มันลื่นขึ้นเท่าไหร่ ผมเลยเปิดไว้ แต่จริงๆ cache เนี่ย มันต้อง ถ้าเก็บไว้ใน cache อ่ะ มันจะทำให้เราเรียกใช้งานมันได้เร็วขึ้นนะ ผมว่าเปิดไว้แหละ อันนี้คือใช้ NVIDIA Set มาก็ประมาณนี้ พวกนี้ อันนี้ผมเป็นอันที่ผมปรับสุดอันเดียวเลย อันเนี้ย อันนี้คือลดรอยหยักของภาพครับ เวลาเราเห็นภาพไกลๆอ่ะ ภาพมันจะ smooth เห็นเป็นตัวละครชัดๆกว่า ทำให้มองง่ายกว่า ที่เหลือก็ ส่วนมากก็จะปิดปิด เฮ้ย นี่ผมลืมปิดนะเนี่ย อันนี้ก็ปิดนะครับ Weapon Motion Blur คือเวลาอาวุธมันขยับ อาวุธมันจะเบลอปิดปิดไปนะครับ ปิดหมด อันนี้ต้องปิดเลย World Motion Blur เนี่ย ไม่งั้นเวลาหันภาพนี่เวียนหัวกันเลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายคือเสียง ผมปรับเสียงเป็น boost นะครับ boost ขึ้นมา boost เฉยๆ ก็เรื่องเสียงผมว่าไปลองกันเอาเอง ผมใช้อันนี้แล้วมันรู้สึกว่าเสียงมันโอเค ก็เลยปรับประมาณนี้ ที่เหลือคงไม่มีอะไรแล้ว controller ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ อันนี้คือใช้จอยเล่นนะ Account ผมปรับอะไรปะไม่มีแล้วแหละ ก็หมดเพียงเท่านี้สำหรับคลิป setting ครับ